แอบรักเธอมาตลอดแต่เธอไปกอด
แต่เธอไปกอด
เธอไปกอด
กับใครเขา ฉันตามติดเธอเหมือนเงา
ใครใครออกแบบท่าเต้นเนี่ยถามหน่อยดิ
ฮะไอ้น้องน้องท้ายกับกระติกอ่ะ
อ๋อเป็นไทยกระติกใช่ไหม
ใช่
อ่าไทยกระติกออกแบบท่าเต้นสวยมาก
อ่าแล้วถ้าเป็นแล้วถ้าเป็นปืนผมออกแบบอ่ะ
ออกแบบไม่ได้เรื่องเลยวะไอ้เนี่ย แต่งยากชิบหายในท่าที่มึงต้องออกแบบ เอาเอาเอาใหม่ดิ
อ้าววันจูทุยแอบรักเธอมาตลอด
อ๋อมีอย่างนี้ด้วยโอเค
แอบรักไง
อันนี้อันนี้ต้องอันนี้อันนี้ต้องเราต้องเอียงไปซ้ายหรือเอียงไปขวา
เอียงเอียงเป็นขวา
ทำไมต้องขวาเพราะอะไร
เพราะว่าเพราะว่าซ้ายแล้วมันไม่ถนัด
อ๋อโอเค
โอเค
โอเคครับ
แอบรักเธอมา
แอบรักเธอมาตลอดแต่เธอไปกอด
แต่เธอไปกอด
เธอไปกอด
กับใครเขา ฉันตามติดเธอเหมือนเงา
ใครใครออกแบบท่าเต้นเนี่ยถามหน่อยดิ
ฮะไอ้น้องน้องท้ายกับกระติกอ่ะ
อ๋อเป็นไทยกระติกใช่ไหม
ใช่
อ่าไทยกระติกออกแบบท่าเต้นสวยมาก
อ่าแล้วถ้าเป็นแล้วถ้าเป็นปืนผมออกแบบอ่ะ
ออกแบบไม่ได้เรื่องเลยวะไอ้เนี่ย แต่งยากชิบหายในท่าที่มึงต้องออกแบบ เอาเอาเอาใหม่ดิ
อ้าววันจูทุยแอบรักเธอมาตลอด
อ๋อมีอย่างนี้ด้วยโอเค
แอบรักไง
อันนี้อันนี้ต้องอันนี้อันนี้ต้องเราต้องเอียงไปซ้ายหรือเอียงไปขวา
เอียงเอียงเป็นขวา
ทำไมต้องขวาเพราะอะไร
เพราะว่าเพราะว่าซ้ายแล้วมันไม่ถนัด
อ๋อโอเค
โอเค
โอเคครับ
แอบรักเธอมา
แอบรักเธอมาตลอดแต่เธอไปกอด
แต่เธอไปกอด
เธอไปกอด
กับใครเขา ฉันตามติดเธอเหมือนเงา
ใครใครออกแบบท่าเต้นเนี่ยถามหน่อยดิ
ฮะไอ้น้องน้องท้ายกับกระติกอ่ะ
อ๋อเป็นไทยกระติกใช่ไหม
ใช่
อ่าไทยกระติกออกแบบท่าเต้นสวยมาก
อ่าแล้วถ้าเป็นแล้วถ้าเป็นปืนผมออกแบบอ่ะ
ออกแบบไม่ได้เรื่องเลยวะไอ้เนี่ย แต่งยากชิบหายในท่าที่มึงต้องออกแบบ เอาเอาเอาใหม่ดิ
อ้าววันจูทุยแอบรักเธอมาตลอด
อ๋อมีอย่างนี้ด้วยโอเค
แอบรักไง
อันนี้อันนี้ต้องอันนี้อันนี้ต้องเราต้องเอียงไปซ้ายหรือเอียงไปขวา
เอียงเอียงเป็นขวา
ทำไมต้องขวาเพราะอะไร
เพราะว่าเพราะว่าซ้ายแล้วมันไม่ถนัด
อ๋อโอเค
โอเค
โอเคครับ
แอบรักเธอมา
แอบรักเธอมาตลอดแต่เธอไปกอด
แต่เธอไปกอด
เธอไปกอด
กับใครเขา ฉันตามติดเธอเหมือนเงา
ใครใครออกแบบท่าเต้นเนี่ยถามหน่อยดิ
ฮะไอ้น้องน้องท้ายกับกระติกอ่ะ
อ๋อเป็นไทยกระติกใช่ไหม
ใช่
อ่าไทยกระติกออกแบบท่าเต้นสวยมาก
อ่าแล้วถ้าเป็นแล้วถ้าเป็นปืนผมออกแบบอ่ะ
ออกแบบไม่ได้เรื่องเลยวะไอ้เนี่ย แต่งยากชิบหายในท่าที่มึงต้องออกแบบ เอาเอาเอาใหม่ดิ
อ้าว one two three แอบรักเธอมาตลอด
เอาอย่างนี้ด้วยโอเค
แอบรักไง
อันนี้อันนี้ต้องอันนี้อันนี้ต้องเราต้องเอียงไปซ้ายหรือเอียงไปขวา
เอียงเอียงเป็นขวา
ทำไมต้องขวาเพราะอะไร
เพราะว่าเพราะว่าซ้ายแล้วมันไม่ถนัด
อ๋อโอเค
โอเค
โอเคครับเอามา
แอบรักเธอมา